สวัสดีทุกท่านเลยนะคะ ยังดูกันอยู่หรือเปล่าเป็นเพื่อนแอดวานเนาะเรื่องนี้ถ่ายทำที่ประเทศไทยนะคะ ก็ให้กำลังใจพระเอกนางเอกด้วยนะคะเหอวี่ก็หล่อมากๆเลยเกิดแล้วค่ะสำหรับเรื่องนี้ก็ถือได้ว่าเพื่อนๆทุกคนรวมทั้งแอดวานด้วยนะคะเขาเป็นพระเอกที่มาเร็วนะจะถือได้ว่ามาเร็วหน่วยก้านดีนะคะ แล้วก็คุณอีซูซินเองนะคะก็แสดงบทที่อยู่ใน comfort zone ของเธอนั่นแหละก็คือเป็นบทน่ารักน่ารักนะคะแล้วก็เป็นผู้หญิงที่น่าทนุถนอม แล้วก็เป็นผู้ที่นำแสงอันอบอุ่นนะคะความอบอุ่นหัวใจมาให้กับพระเอกนะคะเพราะฉะนั้นเรื่องนี้ก็ประสบความสำเร็จเป็นอย่างดีนะคะ Rating International นะเพื่อนๆ 8.3 นะคะลดลง 1 ลดลงจุด1แต่ก่อนตอนเริ่มต้นนะคะมาเรื่อยๆจนถึงกลางเรื่องจะอยู่ที่ 8.4 นะคะแต่ว่าตอนนี้แอดวานเช็คเมื่อสักครู่นี้นะคะก็คืออยู่ที่ 8.3 สำหรับ International ค่ะทีนี้สำหรับในเรื่องนี้นะคะนอกจากภาพจะสวยแล้วเนี่ยก็คือมีแต่คนชมว่าเพลงประกอบละครนะคะเพราะมากเลยนะคะส่วนสำหรับจุดที่เป็นจุดอ่อนเนาะแต่ก็เป็นจุดอ่อนในลักษณะที่ยอมรับได้เพราะว่าตัวของนิยายต้นฉบับมันก็ไม่ได้มีไฮไลท์ที่ใช้คำว่าเลิศๆอ่ะมันเป็นนิยายแบบชีวิตชีวิตทั่วไปนะคะที่มีกำลังใจให้กันอะไรเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นบทละครจะเป็นจุดอ่อนที่สุด <laughs> เธอบทจุดอ่อนที่สุดของเรื่องแล้วนะคะแต่ว่าไม่เป็นไรเพราะว่าเรื่องราวคือถึงแม้ว่าบทจะอ่อนแต่ว่ามันก็ไม่ได้แย่ไงบทมันไม่ได้แย่นะคะทีนี้เนี่ยแอดหวานดูตามมาถึงตอนที่24แล้วก็25เพื่อนๆถึงตอนไหนกันแล้วเอ่ยนะคะ คือในช่วงตั้งแต่แบบเริ่ม20มาเนาะ21 22เนี่ยพระเอกกับนางเอกก็ดูว่าจะแบบมันความคิดกันไปคนละด้านอะก็ประมาณว่าคู่ขนานเหมือนชื่อเรื่องก็ยังบรรจบลงเอยกันไม่ได้แล้วก็เข้าใช้คำว่าแบบโกรธกันละกันนะคะแต่ว่าพอมา24 25เนี่ยทั้งคู่คืนดีกันแล้วนะคะทำให้มีโมเมนต์น่ารักน่ารักเพียบเลยค่ะคือในละครนะคะทั้งเรื่องเดินเรื่องมาปุ๊บเนี่ยทั้งคู่ก็แบบตกลงใจว่าเดี๋ยวเราลองคบกันเนาะเป็นกำลังใจให้กันก็คบกันแต่ทีนี้พอพระเอกก็มีความรู้สึกว่าชีวิตของเขามันอุปสรรคเยอะจังเลยแล้วก็ไม่อยากให้นางเอกต้องมาแบบทุกข์อะไรเงี้ยทุกข์ใจหรืออะไรกับสิ่งที่ถ้าเขาให้สัญญาแล้วเดี๋ยวทำไม่ได้เขาก็เลยเดี๋ยวบอกเลิกกับเจียงมู่ดีกว่านะคะมู่มู่ของพวกเราก็มีความรู้สึกประมาณว่า อยากจะดึงพี่เนาะออกมาให้ได้นะคะแต่อะไรก็ตามนะคะพอได้เห็นสิ่งของที่คุ้นเคยก็คือมันก็ปลุกแบบอดีตนะคะเป็นเรื่องราวความทรงจำดีๆขึ้นมา ก็ทำให้ทั้งคู่เลยนะ ทั้งมูมูแล้วก็จิงเจ้าเองก็รู้สึกว่าไม่อยากจะเสียโมเมนต์นี้ไปนะคะ อยากจะอยู่ใกล้ๆกัน อยากมีอนาคตร่วมกันนั่นเองค่ะ อย่างในตอนที่ 24-25 นะคะ มันก็จะเป็นแนวที่ทำให้เรารู้ว่าทั้งคู่เขาคิดถึงกัน แม้ว่ากิจวัตรประจำวันของทั้งคู่จะไม่เหมือนกัน <laughs> แตกต่างกันมากเลยเพื่อนๆ อย่างเช่นในฉากเนาะตอนกลางคืนที่มูมูของพวกเรามองขึ้นไปบนท้องฟ้าผ่านทางหน้าต่างนะคะ เธอก็มองเห็นพระจันทร์ที่กลมแล้วก็สวยงามมาก ในคืนนี้ก็รีบชี้ให้จินเจานะคะของเธอได้ดูค่ะ จินเจานะคะแหมไม่ได้อยู่ในอารมณ์ที่จะชมจันทร์นะคะ ก็ดูละแต่ก็ยังคงเงียบ แล้วสีหน้าก็เคร่งขรึมด้วยนะคะโมมูของพวกเราก็งง เอ๊ะทำไมไม่คอยตามไม่มีคำพูดใดๆเลย ก็ถามว่าทำไมพี่ไม่พูดไม่จาเลยนะคะพระเอกของพวกเราก็เลยแบบคุยขึ้นมาว่าตอนเช้าเดี๋ยวอาทิตย์ก็ขึ้นแล้ว ตอนเย็นน่ะมันก็คือดวงจันทร์ที่มันต้องขึ้นมันก็เป็นอย่างนี้ เพราะฉะนั้นดวงจันทร์กับดวงอาทิตย์สลับกันไปมา มันไม่เคยได้พบกันหรอกเนี่ย พระเอกของพวกเราพูดไปอย่างนั้นนะคะเปรียบตัวเองเป็นแบบอะไรดวงอะไรสักอย่างหนึ่งก็คือมูมูเป็นดวงอาทิตย์ตัวเขาเป็นดวงจันทร์แต่ว่าทั้งสองดวงนี้ไม่เคยได้พบกันประมาณนี้ค่ะมูมูของพวกเราเนาะกำลังสวยงามชมจันทร์อยู่ก็ตกตะลึงกับความหมายกับคำประโยคที่พระเอกพูดแล้วก็ถามว่า พี่อะหมายความว่าอย่างไรนะคะซึ่งจินเจ้าเองก็ไม่ได้ตอบตรงคำถามเนาะตอบเลี่ยงๆไปก็บอกว่านี่มันก็คือความจริงที่ตัวเขาเองนะ่ะเข้าใจมาได้ตลอดเวลาหลายปีที่ผ่านมา จากนั้นเขาก็แบบเดินไปคนเดียวเพื่อนๆเจียงมู่ของพวกเรานะคะเก็ตละก็บอกอะไรนี่ตกลงแบบตัวเธอจะมาชมจันทร์แต่พี่กับเอาจันทร์กับอาทิตย์มาเปรียบเทียบกับคู่ของตัวเองมูมูของพวกเราเนาะก็วิ่งไปกอดจินเจ้าแน่นเลยนะคะ น้ำตาก็คอเบ้าประมาณว่าอะไรพี่ตัดสินใจจะเดินไปจากนางงั้นเหรอน่ารักเนาะฉากนี้แล้วก็สงสารมูมูมากเลยนะคะ แต่ว่าอย่างไรก็ตามก็ต้องให้เวลาเนาะให้เวลาสำหรับคนที่เขารู้สึกว่าไม่มีความลังเลอะไรเงี้ยมูมูของพวกเราก็เลยต้องเศร้าไปก่อนตลอดทั้งคืนเลยส่วนจินเจ้าเองนะคะ พอได้มีเวลาเป็นตัวตัวเองแล้วเนี่ยก็มาเจออัลบั้มรูปเก่าๆนะคะ แล้วก็มีรูปของเจียงมู่คนเดียวบ้างอะไรบ้าง แล้วก็มีภาพน่ารักน่ารักของเจียงมู่ตั้งแต่สมัยเด็กจนกระทั่งแบบมีโมเมนต์ด้วยกันเนาะตอนที่มาประเทศไทย ซึ่งมันก็ทำให้จินเจาอ่ะยิ้มออกมาโดยที่มันอดยิ้มไม่ได้มันเป็นยิ้มที่ออกมาจากหัวใจนะคะนอกจากนี้แล้วนะคะเขาก็ยังมีรูปที่เขาได้ถ่ายกับมูมูด้วย เพราะว่าในตอนนั้นเนี่ยเป็นมูมูอีกแล้วนะคะ น่ารักมากก็ไปดึงพี่มาถ่ายด้วยบอกว่าเรายังไม่มีรูปคู่กันเลยถ่ายคู่กันหน่อย แล้วก็มีรูปเซลฟี่น่ารักน่ารักนะคะ รูปปกก็น่ารักมากเลยเนาะ <laughs> อิสุซินเหมือนเด็กๆเลยนะคะ น่ารักมากเลยค่ะ ทีนี้นะคะเมื่อได้ยินเช่นนั้นเนี่ยจินเจาของพวกเราก็ตกลงแล้วก็เลยได้รูปมาค่ะ ทางด้านจินเจานั้นก็พลิกรูปไปทีละรูปทีละรูปแล้วก็ได้เห็นช่วงเวลาแบบโมเมนต์เนาะเล็กๆน้อยๆที่ ได้ใช้ร่วมกับมูมูของเขานะคะเขาก็รู้สึกอบอุ่นใจมากเลยค่ะ หลังจากนั้นนะคะความทรงจำของมูมูเนี่ยก็ผุดขึ้นมาในใจของจินเจาแบบเรื่อยๆเรื่อยๆเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยต่อมาจากที่เขายิ้มอยู่อ่ะเพื่อนๆเล่นดีมากเหอวี จากที่ยิ้มยิ้มอยู่น้ำตาเริ่มคลอ พอน้ำตาเริ่มคลอแล้วดูไปเรื่อยๆ คือมาน้ำตาไหลนะคะไหลอาบหน้าลงมาแล้วก็น้ำมูกก็เริ่มมาโอ้เล่นดีมากเหอวี เพื่อนๆไปดูฉากนี้ได้เลยนะ คือฉากที่แบบว่ารู้ว่าตัวเองไม่คู่ควร แต่ก็รู้ว่าแบบก็คือรู้ว่าตัวเองก็รักเขามากอะเอางี้รักเขาอะนะคะ ทางด้านของจินเจาเองก็เลยตัดสินใจว่าโอเค ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเขาจะต้องเป็นคนที่ดีขึ้น เดี๋ยวเขาจะปกป้องเจียงมูให้ได้ ดังนั้นฉากต่อมาก็เลยดีมากนะคะ ก็เป็นฉากที่จินเจาของพวกเรากับเจียงมู่คืนดีกันแล้วค่ะแล้วก็จินเจาเองนะคะไม่ใช่เฉพาะนางเอกของพวกเราที่เป็นแสงสว่างให้กับจินเจานะ แต่ว่าตัวของพระเอกของพวกเราก็เป็นผู้ที่จุดนะคะความกล้าในตัวของนางเอกของพวกเรามากยิ่งขึ้น จากที่นางเอกของพวกเรานั้นเป็นผู้หญิงที่มีความรู้สึกแบบก็เป็นผู้หญิงอะเพื่อนๆมีความกลัวโน่นกลัวนี่กลัวอะไรแต่ว่าจินเจาเองก็บอกว่าอยากจะแบบให้มูมูนั้นมีความแบบกล้าหาญแล้วก็มีความแน่วแน่นะคะต่อสู้อะไรเงี้ยคือสู้ต่อโลกใบนี้สู้ต่อชีวิตเนาะเขาจะได้ไม่ต้องเป็นห่วงมากแต่เขาไม่ได้พูดประโยคนี้นะแต่เราก็ดูการกระทำของจินเจาออกนั่นแหละส่วนนางเอกของเราเนาะอุ้ยตายแล้วฉันรักเขานะคะเขาว่าอะไรเขาบอกอะไรมาฉันก็จะทำให้ได้นั่นเองค่ะแล้วก็แน่นอนสิ่งที่พระเอกของเราแบบก็เคยพูดกับนางเอกไปแล้วแล้วก็เป็นประโยคเศร้าๆก็อย่างเช่นพวกเราสองคนคือไม่ใช่คู่รักที่ถูกลิขิตให้แบบรักกันเนาะมันก็เหมือนชื่อเรื่องมันเพื่อนชื่อเรื่องทำป่วนเหมือนกันนะทางรักคู่ขนานนะคะแต่อะไรก็ตามคนที่ไม่ยอมแพ้เนี่ยก็จะเป็นทางนางเอกของเราก็ยังคิดว่ามันยังต้องมีทางอยู่นะคะแต่ด้วยความที่เป็นผู้หญิงไงพอได้ยินหลายๆครั้งเข้ามันก็มีความน้อยอกน้อยใจบวกกับความเสียใจอย่างแท้จริงนะคะก็ทำให้การบอกครั้งเนี้ยของจินเจาที่อธิบายกับเธอเนี่ยก็ทำให้เธอก็เสียใจแต่เธอก็ยอมที่จะเดินหันหลังไปนั่นเองค่ะแล้วก็มีความรู้สึกว่าเธอก็ไม่ควรจะดึงดันอะไรต่อไปอีกเพราะว่าความรักในรูปแบบที่สูงสุดคือความอ่อนโยนแล้วก็การดูแลเอาใจใส่นะคะแล้วก็ความรู้สึกอ่อนโยนแล้วก็ความภักดีต่อกันนะพวกเขามีอยู่แล้วเพื่อนๆแต่ว่าจริงๆแล้วคือยังไงดีล่ะวิถีชีวิตตอนนี้มันยังปรับไม่ได้พระเอกก็พยายามนะแต่ว่ามันก็ยังไม่ได้นะคะเพราะฉะนั้นก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวเรารอตอนนี้ 24-25 แล้วนะคะก็เดี๋ยวเรารอฉากที่พวกเขาแบบในที่สุดก็หวานๆกันได้สักทีเรื่องนี้นะคะเห็นตัวอย่างตัดต่อเนาะออกมาที่หลุดๆออกมาบนเวยป๋อจบดี happy มากนะคะก็ขอให้จบดี happy มากเพราะในนิยายเองเนี่ยก็จบดี happy มากทั้งคู่ก็ได้แต่งงานกันนะคะถึงแม้ว่าพระเอกของพวกเราจะ จะแบบว่าเขาเรียกอะไรดีอะจะพิการนิดๆนะ แต่มันก็มีขาเทียมมีอะไรเทียม ก็ใช้ชีวิตได้ตามปกตินั่นเอง แล้วก็ได้อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็มาลุ้นกันในเวอร์ชันละครนะคะใกล้แล้วใกล้แล้วเพื่อนๆเดี๋ยวแอดวานจะตามให้จบเลยนะคะ เพื่อนๆที่ดูเรื่องนี้อยู่เป็นเพื่อนกันมีความคิดเห็นเป็นอย่างไรบ้างเอ่ยนะคะ ความรู้สึกแล้วก็การแสดงของเอาพระเอกกับนางเอกละกันนะคะวีซูซินกับเหอวีเป็นอย่างไรกันบ้าง ก็สามารถที่จะพูดคุยมาในช่องคอมเมนต์ได้นะคะหวานลาไปก่อนนะ สวัสดีค่ะ